คลิปนี้สวัสดี 28 ธันวาคม 2565 ครับ ก็มีคนทักเข้ามาในแชทหลายคนมากเลยนะ หลังจากที่ได้ฟอ20 ไปแล้วเนี่ย จะมีติ๊กตรงที่เจ้าหนี้ไม่มีประกัน มีคนทักมาถามมากๆเลย ใช่ไหมถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เจ้าหนี้ไม่มีประกัน ก่อนอื่นคือความหมายของเจ้าหนี้มีประกันเป็นอย่างไร ไม่มีประกันเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับ นี่เลยครับ เจ้าหนี้มีประกันนะครับ หมายถึงเจ้าหนี้ผู้มีสิทธิ์เหนือทรัพย์นะครับ ทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับ ในทางจำนองจำนำสิทธิยึดหน่วงนะฮะหรือเจ้าหนี้ผู้มีสิทธิ์ผู้มีบุริมสิทธิ์นะครับ ที่บังคับได้ในทำนองเดียวกันกับผู้รับจำนำนะฮะตัวอย่างเช่น เจ้าหนี้ผู้รับจำนอง เจ้าหนี้ผู้รับจำนำโดยเจ้าหนี้มีที่ดินเครื่องจักรนะครับ เป็นหลักประกันนะฮะเจ้าหนี้ผู้มีสิทธิ์ยึดหน่วง เจ้าหนี้ในมูลค่าเช่านะฮะนี่เลย อันนี้หาคำตอบได้ไม่ยากนะครับ เจ้าหนี้มีประกันนะครับ และเราเป็นเจ้าหนี้ผู้เอาประกันภัยนะครับ ลูกหนี้ไม่ได้เอาอะไรมาจำนองจำนำกับเรา เพราะฉะนั้นตีความหมายได้ง่าย ๆ เลยว่า เราเป็นเจ้าหนี้ไม่มีประกันนะครับ ไม่เกี่ยวกับประกันนะ ไม่เกี่ยวกับประกันภัยที่เราซื้อนะครับ อันเนี้ยคือเจ้าหนี้มีประกันหมายความว่าหลักทรัพย์ประกันจำนำจำนองอะไรประมาณนี้นะครับ แบบภาษาบ้านๆเราแล้วกันเนาะนะฮะก็ดีครับ การฟื้นฟูกิจการครั้งนี้เนาะก็ทำให้ผมเนี่ยได้ความรู้มากขึ้นเหมือนกันนะผมก็ได้ทำคลิปตรงนี้ลงไปรอบนึงแต่ว่าก็เข้าใจครับว่าหลายคนเห็นปุ๊บเนี่ยอาจจะสับสนนะครับว่าประกันเราทวงหนี้ประกันของเราเนาะสินไหมประกันแต่ว่าอันเนี้ยเจ้าหนี้ไม่มีประกันกับไม่มีประกันซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับ อันนี้ต้องแยกออกจากกันนะฮะหลายคนสับสนแล้วทักมาถามเนาะผมก็เป็นความรู้ใหม่ของผมเหมือนกัน ผมก็พยายามหาคำตอบนะครับ ผมก็ไม่ได้ทราบมาก่อนเหมือนกันนะคะพอมาเรามาทวงหนี้เหมือนกัน เราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมว่ามันหมายความว่าอย่างนี้นี่เอง มันมีแบบนี้นี่เองนะเราก็เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กัน ใครสงสัยก็ทักมาพูดคุยได้นะครับ ผมก็พยายามที่จะหาคำตอบมาตอบ แล้วก็จะเน้นเป็นเอกสารหลักฐานดีกว่านะครับนะฮะแต่ว่าถ้าทางกฎหมายหรือว่าทางแบบมาตรานู่นมาตรานี่นะผมไม่รู้เรื่องนะฮะเพราะว่าอาจจะอ่านได้นะ แต่คืองงแต่ไม่สามารถที่จะสรุปได้ คือถ้าเป็นทางแบบกฎหมายพวกกฤษฎีกาพวกอะไรอย่างเงี้ยพรบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องอ่านตามที่เขาเขียนไว้นะครับ แต่ความหมายแบบที่เราทำความเข้าใจเราก็มาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณครับที่มีคนถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ